อ้าวจ้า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 
เก่งว่าไม่สนใจอะไรเลยนะ
อันนี้คือบางกระเบา บางกระเบาตลอดเส้นนะจ๊ะพี่สุการ โชคดีแล้วที่พี่ย้ายไปอยู่ตรงอื่น นี่จ้ามวลน้ำแถวถนนเส้นตัดบางกระเบานะจ๊ะ ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะไม่ใช่อีสานค่ะแค่จังหวัด นครปฐมอำเภอนครชัยศรีค่ะตำบลบางกระเบาจ้า นะคะเดือดร้อนกันไปทั่ว เหมือนขับอยู่ในคลองเลยค่ะ ทั้งเส้นที่แรกนึกว่ามีนิดเดียว นี่นะคะข้างหน้าจะได้ค่ะเก๋งคันนี้มันบังแต่ก็เห็นเนาะ เนี่ยเหมือนขับในคลองเลยเหมือนเรือลงน้ำเลยอ่ะ นี่คือเส้นบางกระเบานะคะนครชัยศรีค่ะ